สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บเห็ดนางรมจ้า เบิ่งจ้าพุ้นนะ ถ่าแล้วอยู่เทิงๆ พุ้นนะ อุ้ย เห็ดนางรมเรียงหลายสายพี่น้องเอ้ย พี่น้องมา สิพามาเก็บเห็ดนางรมจ้ะ เดี๋ยวสิส่งอันนี้ เจ้าเอาอันนี้ไปปาด อ่ะ จับดีๆ จับ
ปาดเด้อพี่น้องเอ้ย
เต็มไม้เต็มมืองามแท้
เต็มไม้เต็มมือ จ้า พี่น้องจ้า
โอ้ เออ ปล่อยลงมาโลด
ปล่อยลง
ปาด
อันนี้เอาบ่ นี่คือหน่อยแท้ล่ะนี่ เอาเป็นช่อใหญ่ๆ
เอาเป็นช่อเลยจ้ะ
อันไหนน้อยบ่เอานะพี่น้องนี่
เอาแต่ใหญ่ๆ เออ เอาจังซั่นน่ะ
เอามา
พุ้นน่ะ สาวหนวดนางฮับพี่น้องเอ้ย เบิ่งเห็ดนางรม
อันใหญ่ๆ พอกินได้ พี่เป็นช่อ
โยนมา
จุ๊บ
พี่น้องพลาด ปาด ยื้อใส่ ยื้อใส่ มาเก่งแถบาดนี้ เก่งคัก ปาด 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ช่อบักใหญ่เลยจ้าพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลงมา
เอ้า
อุ้ย เพีย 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 โอ้ย ไป พุ้น ปาดต่อ
เอ้า ตากล้อง ถืกตากล้องบ่
บ่
อันนี้เอาบ่นี่
เอาโลด มันพอดีกินแล้ว เฮาเอาเลยจ้ะ
เอาเลย
เออ นั่นล่ะ ปาดลงมา เฮาจึงเก็บเอา นั่น เห็นบ่
มันปาดง่ายแท้หนวด
ปาดง่ายบ่
ปาดง่ายง่าย ขึ้นมาอันนี้แล้ว ว่าแต่สิลงได้บ่ล่ะบัด ขึ้นได้ ขึ้นได้
เอาให้มันเบิดน้ำร้อนทั้งใต้นี่
ขึ้นได้ลงบ่ได้ หนวด
พี่น้องว่าจังใดพี่น้อง เอาได้แต่ทำ เอาได้แต่ต่ำๆ โอ้ย วีลง วีลงพี่น้องเอ้ย
มือปราบเห็ดของแท้
มุนกะยาเฮา เฮาบ่มุนดอก เบิดแล้วนั่นบ่
เบิดแล้ว
เบิดแล้วก็ลงมาบัดนี้
สูงโพดอัน
เออ อันนั้นเฮาต้องเอาไม้สอยอย่างเดียวพี่น้อง ต้องเอาไม้สอยอย่างเดียวทั้งเทิงพุ้น เหลืออีกตั้งหลายพี่น้องเอ้ย บักกันดิ เออ มา
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ปาด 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 อ่ะ ถือดู
เร็วๆ เก็บบานใส่ถุง เฮ้ย เอา
เบิ่ง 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 พี่น้อง พุ้นน่ะ หมานบ่พี่น้องจ๋า โอ้ย หมานคักหมานแน่ ใส่ถุงจ้ะ ใส่ถุง
ถึงช่อช่อ นี่จ้า ช่อช่อ อู้ สวย
งามบ่ ใส่ถุง ใส่ถุง
ใส่ถุงอ่ะ
ป๊าด เต็มถุง เก็บบัดนี้พี่น้อง
ล้นถุงแล้ว
ล้น ล้น อ่อนๆ เลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่ง เพีย เป็นช่อ เป็นช่อ เพีย งามมากจ้ะ เต็มถุง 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 พุ้นน่ะ เด่นไปทางพุ้นก็มีบัดนี้
เอาไปเลย พี่อัน
เขาสิเอาไปอันให้ญาติพี่น้อง ไปแจก
เอาไปเลย พี่กินเบื่อแล้ว พี่มันหลายแล้ว เดี๋ยวเขาก็ได้ไปหาคอนเทนต์ตลอดอยู่แล้ว แม่น เขาได้กินตลอด
เอา ใส่ ยกใส่นี่ให้นางเนี่ย
นะ เต็มถุง
ยังบ่เบิดพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด เด่นไปพุ้น เด่นไปพุ้น ป๊าด มันได้เต็มถุงอาญะ เต็มถุงอาญะ เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
ป๊าด เต็มถุงอาญะบัดที่นี่ เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
เทิงๆ เฮาเฮ็ดจังใดล่ะเฮา
เทิงเอาไว้อะ
เทิงๆ เอาไว้บ่
ฮะ เอาไว้บ่ หรือว่าสิสอย มันสอยมันมุ่นเลย
สอยยาก เอาไว้จังซั่นล่ะ โชว์ความสวย
สอยมันมุ่นเด้
มาพี่น้อง มานแล้ว หวัดดีจ้า
บ๊ายบาย